เราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์เมืองเก่าของพญาขอมก่อนที่จะถูกพญานาคบุกพังทลายกลายเป็นนองหานวิมาล,ล้างในตำนานสถานที่นั้นคนในยุคโบราณเรียกว่าท่านางอาบหรือหมู่บ้านทรงน้ำาพุที่อยู่อ่ฝั่งฝั่งของนองหานในปัจจุบันครับตำนานเล่าว,ว่าพญาขอมในอพยพไล่พลเดินทางออกมาจากเมืองอินทปนัตนครมายังดินแดนอันไกลโพล้นเพื่อมาสร้างเมืองขึ้นใหม่นะท่านางอาบ ในการละครั้งนั้นพญาขอมมีสหายเป็นพญานาคมีชื่อว่าทนามูลนาคต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันได้ตกลงกันแบ่งพื้นที่ในการปกครองโดยพื้นที่คุ้งน้ําให้ฝ่ายธนามมลนาคเป็นผู้ปกครองและในส่วนของภาคพื้นดินให้พญาขอมเป็นผู้ปกครองโดยเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ของพญาขอมมีความอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นเป็นปึกแผ่น จวบจนสิ้นสมัยของพญาขอมเมื่อพญาขอมสิ้นพระชนลงราชบุตรชื่อว่าพญาสุรอุทกได้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดาตำนานกล่าวว่าพญาสุรอุทกเป็นผู้มีบุญมาเกิดในขณะที่ประสูติเกิดเหตุอัศจรรย์สองอย่างมีพระขันธองคําติดออกมาด้วยพร้อมกับยังเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์มีน้ำพุธรรมชาติพูดขึ้นกลางเมือง ในวันหนึ่งพระยาสุรอุทกสเสด็จออกตุดอนาเขตบ้านเมืองของตนคันเดินทางมาถึงปากน้ำมูลนาทีซึ่งเป็นเขตติดต่อกับเมืองอินทปัตนครเสนาอามาตได้ทูลชี้แจงว่าตั้งแต่แม่น้ำมูลนาทีไปจรลดดงพญยาไฟขุนของผู้เป็นบิดาของพระองค์ได้มอบให้ธนมูลน้างผู้เป็นสหายเป็นผู้ปกครองพระยาสุรอุทก จึงเกิดความพิโรธขุนเคืองตำหนิว่าพระบิดาม,มอบอำนาจให้ธนามูลนาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานให้รักษาอาณาเขตบ้านเมืองเป็นการอันไม่สมควรพระยาสุระอุทกทรงชักประขันคู่กำเนิดสแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เดินไปบนแม่น้ำมูลนาทีแกว่งพระขันสแสดงอิทธิฤทธิข่มขู่ทนามูลนาคจนเกิดการต่อสู้กันอย่างพรวันทั้งคู่ต่างมิฤทธิ์เท่าเทียมกัน จึงไม่มีฝ่ายใดแพ้หรือฝ่ายใดชนะเมื่อการต่อสู้จบลงพญาสุรอุทกได้ยกไพรพล,ลกลับบ้านเมืองของตนพร้พอมกับความขุนเคืองในใจฝ่ายธนามูลนาคก็กยังพิโรธได้จัดกองทัพเหล่าพญานาคทั้งเมืองมาดานเดินทางติดตามพญาสุรอุทกธนามูลนาคได้สั่งให้ไพรพลนาคทั้งหลาย ให้แปลงกายเป็นพานดอนให้เดินอวดกายทิพย์สีขาวงดงามเมื่อชาวเมืองทั้งหลายเห็นเหตุนอนาอาาัศจันทร์จึงได้นำเหตุขึ้นแจ้งพญาสุรอุทกโดยพญาสุรอุทกไม่ทันได้ตึกตรองสั่งให้ในายพานทั้งหลายไปช่วยกันล้อมจับมาถวายถ้าจับเป็นไม่ได้ให้จับตาย <ium> เมื่อนรรายพานได้รับคำสั่งได้ออกติดตามพานดอนไปถึงป่าติดตามได้แต่ทนมูลนาคตนเดียวครับ ทาน่ามูนาคทาทีเป็นหลอกล่อนายพานกับพวกได้เข้าร้อมจับแต่ไม่สามารถจับได้จริงๆด้วยน้าไม้อันมีลูกดอกอาบยาพิษจนพานดอนนั้นตายลงท่าน่ามูนาคที่ปแปลงกายเป็นพานดอนได้แสดงอิทธิฤทธิ์ในระมิดร่างกายพานดอนให้ให,ใหญ่โตเท่ากับช้างสารส่วนพระสารอทกมีคำสั่งให้เอาเนื้อมาถวาย แล้วแจกจ่ายให้ชาวเมืองให้ได้กินกันทุกครอบครัวยกเว้นคนที่เป็นการะกินีเช่นแม่ไม้ฝ่ายธนมูลนาคสั่งการให้ทับนาคทำการขุดแผ่นดินเมืองให้ล่มจมลงไปใต้บาดาลธนะมูลนาคจับพญาสุรอุทกได้ด้วยความแค้นได้ลากลงไปทิ้งยังแม่น้ำโขงจนในที่สุดพญาสุรอุทก ได้ถึงแก่วความตายในส่วนชาวเมืองที่หนีรอดมีเจ้าพิงคาระและเจ้าคำแดงราชบุตรของพญาสุรอุทกรวมกับญาติวงรข้าราชการประชาชนบางส่วนได้พาการอพยพมาตั้งบ้านเมืองใหม่ในส่วนของเมืองที่ล่มจมกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ซึ่งเรียกว่าหนองหาในปัจจุบันครับเจ้าพิงคาระบุตรชายคนโตได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ โดยมีชื่อเมืองว่าเมืองหนองหานหลวงส่วนเจ้าคำแดงผู้น้องได้แบ่งไพร่พลเสนาอามาตย์ไปสร้างเมืองใหม่โดยมีชื่อว่าเมืองหนองหานน้อยปัจจุบันคืออำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธาน,นีครับวันนี้ลุยพาเลนจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปพิสูจน์หมู่บ้านน้ำพู้เมืองในตำนานในครั้งอดีตติดตามไปพร้อมกันครับ ปัจจุบันหมู่บ้านน้ำพูตั้งอยู่ณนอำเภอโพลนาแก้วอยู่อีกฝากฝั่งของหนองหานผมได้สอบถามคนเฒ่าคนแก่ถึงจุดที่พบน้ำพูผุดขึ้นมาในครั้งอดีตซึ่งทําให้เราได้ข้อมูลว่าจุดที่พบน้ำพูผุดขึ้นมานั้นปัจจุบันชาวบ้านเรียกว่าดอนปู่ตาเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพห้ามมีให้ผู้ใดมาทําการอันนิสมควรโดยเชื่อว่าวิญ,ญญาณของชาวเมืองขอมในอดีต ยังคงปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่ชาวบ้านเรียกว่าดอนปู่ตาครับจุดนี้เป็นป่าชุมชนมีสารปู่ตาที่ชาวบ้านให้ความเคารพตั้งอยู่มีป้ายบอกเส้นทางจุดที่พบน้ำพุธรรมชาติเดินทางมาได้ประมาณ200เมตรเราพบจุดที่ชาวบ้านแจ้งพิกัดว่าเป็นจุดที่พบน้ำพุผุดขึ้นมาอีกครับจุดนี้ เวลานหินศิลาแรงเราพบรางน้ําเพื่อนําน้ําไปประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อโดยรอบป่าชุมชนแห่งนี้ปรากฏน้ําขังตลอดทั้งปีครับแต่เป็นที่น่าเสียดายวันนี้ไม่มีน้ำํำพุผุดขึ้นมาตามตํานาน แต่สมัยพ่อบวชเป็นสามเณรน่ะน้ำผุยังได้เห็นอยู่เนาะน,น้ำมมยังพดขึ้นอยู่น้ำยังขึ้นอยู่แล้วก็บุมีแห่งยงม้เล่มก็มีตลอดอถ้ามีง้อควายคนไปกินหญ้าอยู่ฮั่นนะมันสิเป็นซ้ำาะดินมันสิดลูละงวัวควายคนมันสิขึ้นบ่ได้มันจบลนะ,ะครับแต่สม่อนี้มันก็มืดไปแล้วนะมันเสื่อมจากการสอบถามชาวบ้าน ทำให้เราทราบว่าเมื่อประมาณ2-3ถึงปีที่ผ่านมาไม่ปรากฏน้ำพุผุดขึ้นมาอาจเนื่องมาจากการสร้างชุมชนและวิธีการทำกรเกษตรในยุคปัจจุบันปิดกั้นทางน้ำไหลที่มีมาแต่โบราณโดยชาวบ้านเชื่อว่าภายใต้พื้นดินของน้ำพุแห่งนี้คือตาน้ำขนาดใหญ่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งปกติจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีครับชาวบ้านในหมู่บ้านน้ำพุยังคงมีความเชื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้ คือเมืองของของโบราณในอดีตครับ